สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายนปี 2563 ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นหลังจากที่พยายามทรงตัวที่บริเวณ 1,875 เหรียญมาตลอด 3 วันทำการนะคะและเมื่อวานนี้ทองคำขึ้นไปทำสูงสุดได้ที่ 1,897 เหรียญและตลาดยังมองถึงความไม่แน่นอนของการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐนะคะที่จะมีขึ้นในวันนี้ภาพรวมนายไบเดนนะคะมีคะแนนนำแต่โพล เริ่มแคบลงมานะคะทำให้ตลาดกังวลว่าอาจเกิดการพลิกโผได้เหมือนในช่วง 4 ปีที่ผ่านมานะคะ ด้านกองทุน SPDR นะคะเทขายทองคำต่อเนื่องที่ 1.75 ตันนะคะปัจจุบันถือครองทองคำที่ 1,255.92 ตัน ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐโดยทั่วไปนะคะปรับตัวดีขึ้นราคาทองคำกลับมายืนได้เหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นและราย 4 ชั่วโมงซึ่งภาพรวมของทองคำนะคะราย 4 ชั่วโมง จะมีระดับสำคัญที่ 1,905 เหรียญนะคะและ 1,895 เหรียญจึงจะเห็นได้ว่าราคาทองคำมีการกลับมาเคลื่อนไหวแถว 1,900 เหรียญอีกครั้งและน่าจะมีการแกว่งตัวได้มากในช่วงการเลือกตั้งนี้นะคะแต่โดยภาพรวมในทางเทคนิคนะคะเชื่อว่าทองคำมีสัญญาณบวกในระยะสั้น คาดจะมีแนวรับที่ 1,880 เหรียญและแนวต้านที่ 1,905 เหรียญด้านโกออนไลน์จะมีแนวรับที่ 1,885 เหรียญและแนวต้านที่ 1,910 เหรียญด้านโกโคเมกนะคะคาดจะมีแนวรับที่ 1,890 เหรียญและแนวต้านที่ 1,905 เหรียญแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากแม่ทองสุขมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายนปี 2563 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 27,750 บาทขายออก 27,850 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,257 บาท 68 สตางค์ขายออก 28,350 บาทตอนนี้นะคะมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเพียง 2 ครั้งนะคะณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะราคาครั้งที่ 2 ก็ปรับลดลงไปจากครั้งที่ 1 50 บาทนะคะราคาก็ไปคงที่กับเท่ากับราคาที่ปิดตลาดเมื่อวานในตอนเย็นนะคะ แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ หรืออยากจะแนะนำให้แม่ออมสินปรับปรุงตรงไหนนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ แม่ออมสินก็จะได้นำไปปรับปรุงนะคะ หรืออยากจะแลกเปลี่ยน สถานการณ์ราคาทองคำณช่วงเวลานี้นะคะ คุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ